เอ้ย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 เกือบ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 
The mice have picked up some cheese.
โอเคโอเค เอาสวย สวยเฉยสวยเฉยสวยเฉย สวยเฉยเกินไปเปล่า โอเค โอเคสวย ฮึบ ฮึบสวย โอ้แม่งหลบได้หมดเลย อะไรแม่งเล็งตัวนี้แต่ตัวอื่น เฮ้ยมีคนโดนสไปโยนสวย โอเคเรียบร้อย ค่อนข้างได้เปรียบครับค่อนข้างได้เปรียบเลย โอเค โอเคสวย
A mouse has been rescued.
โอเคโอเค
A mouse has been rescued.
เออตัดสินใจได้ดีตัดสินใจได้ดี อุ้ยเอาไม่ทันโอ้ my god ห้าวไงห้าวเฮ้ยลืมคุณคิดนี่หว่าขอโทษ สวัสดีอาสพงศ์ครับผม เอาเอาต้องโหลดละเอาต้องโหลดละเอาเออต้องโหลดละ อีกนิดเดียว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 ทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเป็นที่ละเป็นที่ละอ๋อเอาดิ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 เออ มากเลย ผมดีใจมากเลยในที่สุด โอ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะทุกคนนะว้าวว้าว สงสัยสันติ สงสัยสันติจะไม่ใช่ทางออกนะ เก้ามมต่างหากคือทางออกได้แล้วมึงเป็น impostor แท้ๆเลยแหละ ยิ่งกว่า impostor อีกอาร์ตเนี่ย โอ้ยอาร์ตโอ้โหกูเหลือจะเชื่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหเฮ้ยอาร์ตอาร์ตรับโอ้สวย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 โอเค เฮ้ย คุณคิด
Bye, have a great time.
เรียบร้อยเล่นไม่ได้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  ยืนยาวๆยืนยาวดันเลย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  ไปอาร์ตสวย สวยไปเลยไปเลยไปเลยอาร์ตเอ้
Tied to a rocket.
ย ไม่เห็นว่ามันมีกับดักเหรออาร์ตพี่ถามจริง เฮ้ย สวยสวย สวยสวยสวยการมาก โอเคโอเคโอเคเฟรมโอเคเฟรมโอเคเฟรมโอเคแมวมันไม่ได้แมวมันไม่ได้เฟรมโอเคเฟรมโอเคโอเค ไอ้คนสวยแมวไม่อย่างสวย เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ดีโอเคออกเลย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 สองคนสองคนสองคนสวย โนเบลมันไม่ได้อัพปืนใหญ่นะทุกคน น่าเสียดายนะ น่าเสียดายนะ ชิบหายละไม่โดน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 
Nice one.
นะถ้าโนเบลปืนใหญ่ยิงโดนเฟรมอ่ะหกสิบเพชรเป็นของใครสัก ที่อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตมาตายแทน ทำตัวเป็นตัวดันชีที่ดีก่อนแล้วกัน
A mouse has been tied to a rocket.
ไม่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 อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผมโอ้โห
A
ชีวิตแม่งโชคร้ายจังวะ ชีวิตนี้อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้วะเนี่ย ไม่เกิดมาบนดาวเคราะห์แห่งความโชคร้ายหรือยังไงวะเนี่ย รับมีหน่อยเป็นไง เออของจริงของจริงของจริงเออไม่ไม่ต้องดงต้องดันกันแล้วชีสวันนี้อ่ะโอ้มีคนโดนสไปโยนโอ้โหโอ้โหโอ้โห อันแน่อันแน่ อันแน่ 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 มาดิครับโอ้ยเกือบไป วุดหวิดมากเมื่อกี้ ไป โอ้ย โอเค กูตายก็ได้กูตายก็ได้ เอาว่าเอาว่า เอาเดเออเออ โอ้ยโอ้ยขอโทษอุ้ยลัดลัดอุ้ยสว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 ย เฮ้ยขอหน่อย อุ้ย มาละขอบคุณครับว้าวขอบคุณอาคุมารักอาคุมาที่สุดในโลกเลย ทุกคนไม่ต้องห่วงเฟรมปลอดภัยเฟรมโอเคดันชีสเลย เออของจริง เออเออเออเอาไป เออ ของจริง อย่ามาห้าวกับ FallDy นะบอกไว้ก่อน ทำตัวเป็นบอททำตัวเป็นบอททำตัวเป็นบอทเออทำตัวเป็นบอท แม้ไม่รู้หรอกว่าเราคือบอทเออทำตัว เป็นบอท
A mouse has been caught.
สวย สวยเกินมิชิโกะไม่อย่างสวยเลยอะ
A mouse has been caught.
เอาอยู่ไหนละ ทำตัวเป็นบอททำตัวเป็นบอท ทำตัวเป็นบอท เออสวยเออเอออย่าคิดว่ารอดอย่า คิดว่ารอดอย่าคิดว่ารอดอย่าอย่าคิดว่ารอดเออ
Hey, you're pretty good.
เอาอ่ะเอาอ่ะทำไรอ่ะอ่ะทำไรอาร์ต ไปละอ่าเรียบร้อยนี่เขาเรียกว่ามุมจุกอาร์ตเนี่ยเขาดูไว้เขาเรียกมุมจุก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อืมคุณคุณนะอาร์ตมุมนี้คุณคุณนะคุณคุณนะ ทำไรทำไรทำไร เรียบร้อย ไอ้อาร์ตยังแก้มุมนี้ไม่ออกเลย
Nice one.
แปลงร่าง สวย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  ไอ้อาร์มลุกไวจังวะ คบคนโยนเกมหนึ่งนาย กองชกกองชกเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้อาร์ตเอ้ย โอเคตามแผนเปิดตู้เย็นก่อนเปิดตู้เย็นก่อนเปิดตู้เย็นก่อนเปิดตู้เย็นเอ้ยชิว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 อาร์มจะเปิดตู้เย็นทำไมวะอาร์ตพี่หมายถึงว่าให้เพื่อนเปิดตู้เย็นไม่ใช่อาร์ตเปิดตู้เย็นไอ้บ้า สวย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 
Bye, have a great time.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีเอ้ยลูกกลับด้านซ้ายลูกกลับด้านซ้ายด้านขวาไม่มีโอเค กล่องโชว์อีกแล้วโอ้โห โอ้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้แตกกำแพงแตกสวย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ